รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ผมนายคำดีผ่องใสครับเป็นคณะกรรมการ ดำเนินงานในกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านเชือกน้อยครับหมู่ที่8ตำบลขันใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ ครับผมก็ ไอ้กลุ่มเฮานี่ก็แต่ก่อนเป็นกลุ่มธรรมชาติครับ ตั้งมาประมาณปี 2557ก็เลยมาจดทะเบียน เป็นกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางเมื่อปี 2561 60 ครับ 60 ครับก็ตั้งได้มาประมาณ3 ปีกว่าครับ
อืม
ก็มีทุนดำเนินงานอยู่ 700,000 กว่าบาทครับ
อืม
แล้ว สำหรับสมาชิกของกลุ่ม สวนยางบ้านเชือกน้อยมีอยู่93 คนครับ
93อืม
ธุรกิจของเขาก็มีการ ขายปุ๋ยครับจัดหาปุ๋ยมาให้จำหน่ายให้กับสมาชิก
อืม
แล้วก็กดมาจำหน่ายให้กับสมาชิกกลุ่มเขาเป็นกลุ่ม สวนยางที่ รวมกลุ่มขายครับก็คือว่าประมูลครับให้เพิ่นไปประมูลกับการยาง แล้วก็มีตลาดเครือข่ายอยู่5 กลุ่มครับ
ไดแหน่ครับหม้องใดแหน่
ก็มีอยู่กลุ่มคำแดงกลุ่มนาคำของตำบลเดิดแล้วก็กลุ่มของคำคอนตาคำคอนตาเป็นของอำเภอไซมูลครับตำบลภูเขาไฟ
อืม อืม
แล้วก็ของตำบลขันใหญ่นี่มีอยู่2 กลุ่มก็คือบ้านเชือกน้อยตำบลขันใหญ่แล้วก็บ้านโคกมะนัด
อืม
ตำบลขันใหญ่คือกันครับ
อืม
รวมกลุ่มกันเป็น5 กลุ่มครับ อุปกรณ์พื้นฐานก็มี อาคาร โรงเก็บปุ๋ย
อืม
แล้วก็ลานตาก แล้วก็มีโฟกลิฟต์
อื
ครับ
ม
โฟกลิฟต์นี่ได้การสนับสนุนจาก การยางแห่งประเทศไทยครับของจังหวัดยโสธรครับ อบรมเรื่องความรู้นี่ก็เกี่ยวกับเฮ็ดแหนมครับแหนมหมู
อืม อืมอาชีพเสริม
ส่งเสริมอาชีพเสริมให้แก่ สมาชิกเกษตรกรที่เฮ็ดสวนยางแล้วก็ กลุ่มทอเสื่อ
อืม
ตามสากบ้านเฮานี่ครับ
จากในกลุ่มสมาชิก
ในกลุ่มสมาชิกครับอันนี้ก็อยากได้ทุน
อืมส่งเสริมอาชีพ
มาส่งเสริมเพื่อเฮ็ดแหนมหมูครับทุนมาส่งเสริมเกี่ยวกับเฮ็ด
อืม ทอดเสื่อ
ทอเสื่อครับ
อื
ครับสำหรับ กลุ่มเกษตรกรบ้านเชือกน้อยของเราครับก็มีคณะกรรมการอยู่15ท่านโดยมีประธานก็คือนายวิชิตจันทร์พุทธและคณะกรรมการอยู่15ท่านส่วนมือประมูลขายครับ เอายางเข้าร้านมาก็ต้องมาจับบัตรคิวแล้วก็สั่งไปตามคิวครับ ก็เริ่มสั่ง 8:30 น.จนแล้วเสร็จครับ พวกเขาก็ท่องเที่ยวก็ฮอด5 ทุ่มเลยครับขึ้นยางเพื่อต้องรอขึ้นยางจนเสร็จให้กับ ไอ้ผู้มาซื้อครับ อยากฝากเรื่องการส่งเสริมนะครับก็อยากให้มีทุน มาสนับสนุน แก่กลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านเชือกน้อยก็จะเป็นการส่งเสริมเรื่อง การให้ มีทุนมาเฮ็ด ทุนส่งเสริมแบบจังแหนมหมูทอเสื้อจังซี่ครับ ให้เพิ่นเข้ามาส่งเสริมแหน่ ครับหามีทุนครับขอ ไปทาง กรมส่งเสริมของสหกรณ์ครับ